สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวกำธรบ้านส้มกบครับ มื้อนี้บ่าวกำธรได้มาเก็บพริกซอยน้าเพิ่นครับ พริก ตอนนี้โลจักบาทก่อนน้า โลละ 45 บาทครับ พริก ปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บแล้วครับ พริก เบิ่งพี่น้อง พริกแดงงามๆ ครับ เบิ่งเถอะ แดงงามๆ พริกแดงงามๆ เห็นปะครับพี่น้อง พริก โอ้ เอานายกเพิ่นมารับซื้อฮอดบ้านเลยแม่นบ่
แม่น เอาไปเฮ็ดกรอกใส่ถุงตั้งไว้ แล้วก็โทรบอกเพิ่นมาเอา
ครับ นี่แหละครับ น้าเพิ่นเก็บพริกอยู่ครับ เก็บพริก เห็นบ่ครับ เพิ่นจะเอาพริกไว้อยู่ในอันถุงอีกต่างหากครับ ที่เก็บไว้ โลละ 45 บาทเนาะ
25
25 บาท
25 บาท
โอ้
ถืก
มื้อหนึ่งได้จักโลแล้ว มื้อนี้ได้จักโลแล้วน้า
มื้อนี้ได้
นะ ประมาณดู ได้จักถุง หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ถุงที่สี่อยู่นี่
วาง 20 โลได้บ่มื้อนี้ หรือหลายกว่านั้น
สี่ถุง มันเกือบ 80 โลแล้ว
โอ้ 80 โล
80 กว่าโลแล้ว
80 เอาตีให้ 80 โลเนาะพี่น้อง 80 โลก็ โลละ 25 บาทก็ 8 2 16 ก็ได้เงินประมาณ 1,700 ครับ 1,700 นี่แหละครับพริกครับ มื้อหนึ่งเก็บได้มื้อละ 1,700 ครับ บ่ทันได้เบิดเด้อครับพุ้นนะ ขึ้นทางเทิงพุ้นนะ แดงให้เบิด เก็บบ่ทันครับ บ่ได้จ้างคน น้าเพิ่นมาเก็บอยู่ผู้เดียว เห็นบ่ครับพุ้นนะ แดงเบิดเลยพริกนะ โลละ 25 บาทก็พอได้ทุนอยู่ครับ คันต่ำกว่านั้นก็คือสิบ่ได้ทุนดอก ผมเบิ่งแล้ว นะครับ
แต่แรกๆ ยังโลละ 55 บาท
อ๋อ แรกๆ เลยโลละ 55 เดี๋ยวนี้มันลงบ่
มันลง
อ๋อ เพิ่นครับ พริกหน่วยบางใหญ่เลยครับ
ได้ขายโล 22 หัวขึ้น 25 บาท
ครับ เบิ่งครับ พุ้นนะ เก็บเต็มถุงอยู่ ครับ เบิ่ง นี่ครับ มาเก็บพริก เก็บพริกแบบมืออาชีพนะครับเนาะ เก็บเร็วครับ เก็บไว มื้อหนึ่งก็ได้ 40 กว่าโลผู้เดียว ถือว่าบ่ธรรมดาครับ 40 กว่าโล เก็บมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งครับ จากเช้ามาฮอด 5 โมงแลง ประมาณ 40-50 โลพุ้นล่ะ ผมเบิ่งแล้ว นี่เบิดของหัวแต่บ่าย 3 หนึ่งเนาะ บ่าย 3 เก็บพริกครับ พุ้นแปลงทางเทิงพุ้นครับ ก็ทันได้เก็บอยู่ แดงเบิดแล้วครับ แปลงทางเทิงครับ ทันได้เก็บอยู่
แดดมันฮ้อน
แดดมันฮ้อนครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็บ่าย 3 ประมาณ 38 ถึง 42 องศาครับ อุณหภูมิเนาะ แดดฮ้อนหลาย บ่าวกำธรก็อยากให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งบักพริกครับ อยากให้เห็นครับบักพริกครับ เพื่อนๆ เอฟซีบ่าวกำธรที่ว่าอยากซื้อบักพริกครับ ก็โลละ 25 บาทครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ได้เด้อครับเด้อ อุดหนุนกันนะครับ ผมก็สิไปส่งมื้อเปิดงานพุ้นละ เฮ็ดถุงละ 50 บาท 50 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลย ได้เลยครับเด้อ บักพริกครับ ถุงละ 50 บาทครับ สิสั่งให้ครับ สนใจสั่งซื้อใต้คลิปเด้อครับเด้อ พี่น้อง เห็นบ่ครับ บักพริกครับ คุณ งาม แดง จะหน่วยใหญ่ๆ ครับ บักพริกครับ เป็นหน่วยใหญ่ขึ้นในเบิดเลยพุ้นนะ คันครับ ถ้าพุ้นก็ภูเขาครับ ธรรมชาติครับ อีสานบ้านเฮาครับ ภูเขา ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง เบิ่งอากาศครับ เบิ่ง มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ทางพุ้นก็มืดๆ อยู่ครับ เมฆเต็มอยู่ ทางพุ้น แต่มันก็เอาเนาะ เอาหลาย บักพริกก็แดง เก็บบ่ทันครับ ต้องจ้างคนละครับ แดงเบิดบักพริกพุ้นนะ แดงหลาย เบิ่งคลองคู่นี้ครับ เบิ่งนะพี่น้อง เห็นปะครับ คู่นี้ครับ เพิ่นจะเก็บเป็นแถวเป็นแถวไปครับ เป็นคู่เป็นคู่ไป เป็นแถวเป็นนาไปครับ เก็บฝั่งนี้แล้วก็มาเก็บอีกฝั่งนี้ครับ เพราะว่ามือเฮามันบ่ยาว เด้บ่ถึงครับ เพิ่นได้เก็บให้ช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงกลางคู่ครับ เก็บพริก เบิ่งพี่น้องงามบ่ซั่นล่ะ เบิ่งเอา พริกมันจะหน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ จะหน่วยงามๆ ครับ พุ้นนะ พุ้นนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง พริกครับ จากที่ว่าพ่อเฒ่าเพิ่นได้มาฉีดฮอร์โมนฉีดยาครับ ตั้งแต่ผมถ่ายลงคลิปใหม่ๆ เนาะ พี่น้องก็ได้เห็นแล้วครับ ตอนนี้ก็มันเป็นต้นแล้วก็ออกดอกออกหน่วยแดงใจวายครับ ได้เก็บแล้วครับ ถ้าพุ่นก็ปลูกต้นไม้แซมนำครับ ให้มันงามคือกันกับต้นพริกครับ ปลูกดอกไม้เพื่อว่าที่จะให้มันงามคือกันกับต้นพริกครับ ทางพุ่นครับ นี่แหละครับ หน้าเพิ่นเก็บได้มื้อละเกือบ 50 โลไปเลยครับ ช่วงฮอด 5 โมงแลง ต่อมื้อครับ 50 โล ต่อมื้อละ 1,700 1,800 ละครับ ต่อมื้อครับ บักพริกอยู่นี่คิดว่าสิได้จักโลข้างหน้า เก็บเบิดๆ แล้ว
รวมอยู่เถียงนานำก็สิได้เป็น 100 โล
โอ้ เป็น 100 โลพุ้นนะ
เถียงนาอยู่
โอ้ ได้เงิน 100 โล 100 โล คูณ 20 บาท คูณ 25 เนาะ 25 100 ก็
2,500
2,000 กว่าบาท 2,500 2,600 2,700 ละครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ได้เงินเจ็ด 2,700 ครับ มื้อนี้ครับ เอา ต่อมื้อครับ เก็บผู้เดียวบ่ เป็น 100 โลบ่
เก็บผู้เดียว
100 โลนะ
ผู้เดียว
ผู้เดียวเก็บได้ 100 โล
ผู้เดียว
เท่านั้นนะ อีกผู้คนเดียว
เก็บผู้เดียวเบิดได้อะ
มื้อเดียวนี่บ่
มีมื้อวานนี่ถุงนึง
อ๋อ ของมื้อวานนำ
วานนี่ถุงนึง
อ๋อ นึกว่าเก็บมื้อเดียวเป็นร้อยๆ โล
คันได้ห้าถุงเต็มปะล้อนี่ก็ถือว่า 100 โลแล้ว
เตี้ย
นี่นะ บ่รวมกับอันนั้น คันได้ห้าถุงนะ
เตี้ย
ตัวที่อันเซาเก็บมา
อู้ บ่น้อยตัวนี้เป็น 100 โลพะนะพี่น้อง
เพราะว่ามันแดงหลาย
โอ้ แต่รวยแท้เนาะบัดนี้เนาะ
อยากให้โลละ 100 พุ้นแล้ว รวยแท้แล้วโล
คันโลละ 100 รวยแท้ว่าซั่นนี่ โลละ 25 บาท เอารอรัฐบาลใหม่เนาะ หาเพิ่นสนับสนุนการเกษตรอีสานบ้านเฮา
เออ นี่ราคาขึ้นแค่เดียวก็ลง
ขึ้นได้ 45 บาทก็ลงมา 25 บาท โอ้ย
55
เออ 55
45 ตัว 45 กับ 40 แล้วก็มาพวด 22
เออ
ตามที่ขาย
อ๋อ เบิ่งครับพี่น้อง ผู้ที่ถ่ายใกล้ๆ
ส่งกัน
ให้เล่าเบิ่ง พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องก็สั่งซื้ออุดหนุนกับบ่าวกำธรได้เด้อครับเด้อ หน้าเพิ่นเก็บพริก บ่าวกำธรมาไล่ให้เบิ่ง สั่งซื้อได้ครับ ถุงละ 50 บาทครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงให้ครับ ได้ส่งไปให้พี่น้องที่สนใจพริกครับ พี่ครับ พริกครับ งามหลายครับ คันเฮาเก็บแล้วไปขายอยู่พุ้นล่ะ ตลาดไท ปทุมธานีก็สิราคาอีกราคาหนึ่งครับ อันนี้ราคาสวนโลละ 25 บาทครับ มันลงมา ลงมา แต่ก่อนนี่โลละ 55 55 ลงมาเหลือ 45 จนว่าเหลือ 25 บาทครับ ตอนนี้ ณ ตอนนี้ครับ มื้อวันที่ 14 15 เนาะ มื้อนี้เนาะ 15 เมษายน เหลือโลละ 25 บาทครับ นี่ครับ เห็นปะครับ เพิ่นก็สิเก็บ เก็บ เก็บ เก็บแล้วเอาไว้ใต้ท้องครับ คล้ายๆกับจิงโจ้ครับ นั่นแหละครับ ใต้ท้อง เพื่อที่จะบ่ให้เสียเวลานะครับ นี่แหละครับ วิธีเก็บพริก วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ให้มันรวดเร็วทันใจ ทันกับราคาพริกครับ คันเฮาเก็บช้า ราคาอาจจะลงไปเหลืออยู่ 20 บาท 10 กว่าบาทครับ เบิ่งเอาพี่น้อง พริกงามหลายครับ คือเดี๋ยวนี้อากาศดีครับ ตอนนี้ครับ ก็ยังเมฆมันบังนี่ล่ะ บ่ให้ฮ้อนแดดครับ จะมันดีหลาย ลมพัดสวยๆ กลางทุ่งนาครับ พี่น้องก็สั่งซื้อได้ครับ ใต้คอมเมนต์ครับ อุดหนุนให้แหน่ครับ บักพริกครับ เดี๋ยวผมสิเขียนที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรใต้คอมเมนต์ให้ครับ บักพริกครับ พริกเต็มเลยครับ บรรยากาศครับ พริกครับ บ่ทันได้เบิดอยู่ บ่ทันแล้วง่ายครับ เก็บเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก่อนยังสิเบิด ผมเบิ่งแล้ว คันเก็บอยู่ผู้เดียวสองคนนี่ มันหลายโพด เบิ่งบรรยากาศทางพุ้นครับ มีแต่ป่าพริกเบิดเลยครับ ทางพุ้นครับ บ่ทันได้เก็บอยู่ บ่ทันลงเก็บอยู่ หลายโพดครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ โอ้ แดงงามให้ หน่วยใหญ่ครับ บักพริกหน่วยใหญ่ครับ บักพริกหน่วยใหญ่หลาย เบิ่งครับ ถ่ายใกล้ๆ ให้เบิ่งครับ หน่วยใหญ่ครับ นั่นนะ เก็บพริก เด็ดพริกก็เด็ดยากอยู่เด้ครับ คันบางคนเด็ดนี่หักทั้งง่าเลยครับ อันนี้เพิ่นเป็นมืออาชีพแล้ว เด็ดนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ ออกตั้งแต่อันเชี่ยมันครับ บ่ได้ง่ามันบ่ออกนำ ออกแต่ขวนมัน ภาษาเฮาเนาะ เบิ่งครับ เพิ่นเก็บเป็นต้นเป็นต้นเลย ไวครับ เก็บสองมือ คันเฮาเฮ็ดจั่งซี้นี่ยากนะครับเนาะ ออกหักทั้งง่ามันพุ้นละครับ เก็บไวครับ นี่ก็เป็นคุแบ่งถ่ายครับ พอเตรียมแล้วก็สิแบ่งถ่าย เราเทใส่คุเบิ่งดูนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เนี่ยครับ บ่ให้มันเต็มเนาะครับเนาะ เบิ่ง หนัก หนักเลยครับ ถ้ามันเต็มแล้วเห็นบ่ มันมีซิปข้างใต้ครับ อ๋อ มันเป็นคุพิเศษครับ เห็นบ่ เทลง โอ้โหนะ ได้คักอยู่เนาะ ได้เร็วอยู่ อ่ะ พี่น้องครับ สนใจก็สั่งซื้อใต้คลิปนะครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวกำธรบ้านส้มกบในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ